เต้นคือเบิ้งกันโชว์นานล่ะวันนี้ตาก็สียิบหยับยิบหยับเกินเหตุเนาะสุดก็งามงามดอกมันก็เยอะ
ไม่อยากเนี่ย เนาะ
อาจารย์ สุภาพละบอ
บ่พร้อมแต่ว่ามันสิได้ซ้อมจี้แล้วนี่
เอายังมาพอ มามามา
เอาละเด้ เอาละเด้สมิดา
พร้อมแล้วบอ
พอละเด้พร้อมแล้วก็ยกมือเนี่ย
อ่ะ
สูก็ยกมือเนี่ย
ไปโลด
โลด กองเชียร์เสียงหายกองเชียร์
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบักเกยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไม่ปองน้องนะแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแหลงมาเงาหน่อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปานีน้องแน่สักหน่อยทักน้องบ่อยๆให้น้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแหลงมาเงาหน่อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยน้องเป็นดูน้องเธออายเด้อจงปราณีน้องแน่สักหน่อยทักน้องบ่อยๆให้น้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแต่มาแล้วหน่อย ลูกชาวนาอายจึงบ่อยาก จากบ่อยากมามั่นหมายคอยแลปีน้องนี้ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแข่งแดงนายหรืออายก็อยากมาแล้ว
จบไปแล้วนะครับ